สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับผม วันนี้เราก็จะใช้วุ้นเส้น2ห่อนะครับ แล้วนี้ก็จะเป็นกุ้งที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวยังไงมาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาใส่เป็นเครื่องปรุงนะครับน้ำซอสที่จะทำ เมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ เดี๋ยวเราใช้ช้อนตวงนะครับ เอาซอสฝาเขียวก่อนนะครับ ซอสฝาเขียวลงไปก่อนนะครับ อันนี้ลงไป2ช้อนนะครับผม ครับ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ ซอสน้ำมันหอยสัก3ช้อนนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ น้ำตาลใส่ไปประมาณเกือบช้อนนะครับผม แต่ไม่ต้องเยอะนะครับ ครึ่งช้อนก็ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอา ซอสไอ้นี่นะฮะ ซอส น้ำซีอิ๊วขาว แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ซอสซีอิ๊วขาวไปนะครับ อันนี้ก็2นะครับ 1นะครับ 2ช้อนนะครับผม ซอสซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วดำครับ อันนี้เราจะใช้ซีอิ๊วดำหวานนะครับผม ซีอิ๊วดำหวานเราก็ใส่ไปสัก2ช้อนก็ได้ครับ ช้อนหนึ่งก็ได้ครับ
เดียวแหละ
เอาใส่เต็มๆหน่อย ใส่ช้อนหนึ่งนะครับ เพื่อให้มีสีนะครับผม ทีนี้ก็ เดี๋ยวพอเราทำน้ำซอสเสร็จแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะเอา
พริกไทย
กระเทียมนะครับ โขลกกระเทียมพริกไทยนะครับ รากผักชี3เกลอนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำมันพืชนะครับ
ก็คลุกให้เข้ากัน
1ช้อนนะครับผม
แค่นั้นแหละน้ำตาลหวานนิดหน่อย
โอเคนี่นะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปอย่างนี้นะครับผม
ชิมแล้วไม่มีเสียง
โอเคเดี๋ยวผมค่อยไปตำนะครับ กระเทียมพริกไทยนะครับ รากผักชีเป็น3เกลอนะครับ ครับ
หอยหอเดียวสองห่อ
อันนี้เราก็จะ ใส่ห่อเดียว แล้วนี้เดี๋ยวเราจะมาโขลก3เกลอนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆโขลกไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะกระเด็นนะครับ ค่อยๆทำนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะรอรากผักชีด้วยนะครับ แต่โขลกอันนี้ให้แหลกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกระเด็นนะครับผม นะครับ ค่อยๆโขลกไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผมทำกับข้าวต้องใจเย็นๆนะครับ จะได้ ฟิลมากนะครับ ในการทำกับข้าวนะครับ อันนี้ผมทำทานเป็นครั้งแรกนะครับ ปัดทิ้งเลย นะครับโขลกให้แหลกนะครับ อันนี้เราก็จะใส่รากผักชีลงไปนะครับ อันนี้เครื่องสามเกลอนะครับรากผักชี ก็จะหอมมากเลยนะครับเป็นเครื่องสามเกลอนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงไปผัดนะครับผมเดี๋ยวโขลกให้ละเอียดก่อนครับ นี่ครับโขลกงี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวไปหั่นรากผักชีเลยนะครับ นะครับตอนนี้เราก็จะใส่เป็น ผักชีนะครับผักชีแล้วก็เดี๋ยวจะเอาใส่ใบขึ้นช่ายนะครับ หั่นไว้เลยนะครับอันนี้ขั้นตอนนี้นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะหั่นเป็นต้นหอมไว้นะครับ อันนี้ต้นหอมผักชีนะครับส่วนใบต้นโอนี่เดี๋ยวเราจะใส่ไปนิดนึงนะครับ ใส่ไปสักประมาณ หน่อยหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับแต่ส่วนตัวผมอาจจะไม่ต้องใส่นะครับ ส่วนตัวผมไม่ใส่นะครับใส่แค่ต้นหอมผักชีก็พอนะครับสำหรับ เมนูนี้นะครับกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟกันเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับโดยประมาณ1ช้อนนะครับ2ช้อน3ช้อน4ช้อนใส่ไปประมาณ5ช้อนนะครับผม นี่นะครับแล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ5ช้อนนะครับน้ำเปล่านะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอา กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับ3เกลอลงไปผัดนะครับให้หอมเลยนะครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับต้องผัด ครับ ผัดนิดนึงนะครับให้หอมนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวน้ำล้างครกนะครับ น้ำล้างครกใส่ลงไปนะครับ น้ำล้างครกนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเอาขิงนะครับ หรือ ขิงเดี๋ยวเอาขิงซอยนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ขิงซอยนะครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยว ผัดกระเทียมพริกไทยนี่นะครับน้ำก้นครกให้หอมเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ ก็นำไปปรับใช้นะครับ ส่วนผมก็ จะทำง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากมากนะครับ ใส่มาหมดเลย เอ้ยเอามาอีกหน่อยนึงก็ได้ อีกนิดนึง จะได้หอมโอเคนะครับ ท่านใดชอบขิงเยอะขิงน้อยก็ เลือกเอานะครับ ผมใส่ประมาณนี้นะครับ สำหรับวุ้นเส้น2ห่อนะครับ อันนี้นะครับ น้ำเครื่องปรุงที่เราได้ ปรุงไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เอามาคลุกกับเส้นวุ้นเส้นนะครับ ผม นี่นะครับ มาคลุกกับวุ้นเส้นนะครับ ให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวถึงจะลองเอาลงไปอบนะครับ คลุกไปเลยนะครับคลุกไปให้เท่ากันนะครับ
อืมจบละ
ทีนี้ว่าวุ้นเส้นที่เราคลุกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอามาลงในกระทะได้เลยครับ
ไปต่อ
นี่นะครับผม โอ้หอมมากนะครับ
ไปต่อ
ทีนี้เราก็ปรับไฟให้อ่อนนะครับ ใส่น้ำหน่อยวะ
เดี๋ยวนี้ ไปทำคง
ใส่กุ้งลงวางไว้บนเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่กุ้งไว้เลยนะครับผม ใส่ให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการอบนะครับ สูตรนี้อร่อยแน่นอนนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้น ทีนี้เดี๋ยวเอาอันนี้มาเลยนะครับ เอาน้ำมาครับ เดี๋ยวต้องเติมน้ำเปล่าลงไปหน่อยนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปหน่อยนะครับ
ไปต่อ เอาอีกแล้ว
ทีนี้เอาฝาปิดไว้นะครับผม
15 นาที
ปิดไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ หลังจากที่เราอบเสร็จแล้วนะครับ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแค่พอประมาณนะครับ ครับ อันนี้กุ้งเรามันก็เริ่มออกเป็นสีส้มๆแล้วนะครับ ส่วนน้ำกุ้งพวกอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเขาจะออกมาเองนะครับ
สักพัก
ระหว่างนี้ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ส่วนพวก ถัดไปเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับ ทีนี้ขั้นตอนนี้ก็เอาผักลงไปเลยนะครับอันนี้กุ้งเราก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับ เอาผักลงไปเลยนะครับผมใส่ใบต้งโอด้วยนะครับพอดีเหลืออยู่ในตู้เย็นก็เลยนำมาใส่ด้วยนะครับ ใบขึ้นช่ายนะครับใบต้งโอนะฮะ ทีนี้พอใส่นี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ครอบฝาไว้อีกสักประมาณ5นาทีนะครับผมนะ กลิ่นหอมจะออกมาเลยนะครับ นี่นะครับเราจะอบไว้แบบนี้นะครับผม อบไว้ประมาณสัก5นาทีนะครับ5นาทีก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ นี่นะครับก็อบไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนี้รอหาอะไรมาใส่ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวรอผักสุกสักครู่หนึ่งก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมสำหรับ เมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับเดี๋ยวจะ ให้ตัวน้ำนะครับน้ำก็จะงวดลงนะครับเดี๋ยวจะแห้งไปเองนะครับผม อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะตักใส่จานเลยครับ อันนี้เราก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับสำหรับกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมจะนำสิ่งดีๆมานำเสนออีกนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับดูรับชมและรับฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ